สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาสอนแก้ไขความเป็นต้นฉบับน้อยนะคะ หลายๆคนเนี่ยถูกจำกัดรายได้ หรือการสร้างรายได้เนี่ยถูกจำกัด ด้วยข้อหาเนื้อหามีความเป็นต้นฉบับน้อยนะคะ ซึ่งเนื้อหาความเป็นต้นฉบับน้อยเนี่ยเกิดขึ้นได้หลายกรณีนะคะ เช่นสมมุติว่าเราเนี่ยไปเอาคลิปคนอื่นเนี่ยมาลงนะคะ ก็จะโดนเนื้อหาความเป็นต้นฉบับน้อย หรือไปซ้ำเอาคลิปไปลงคลิปแล้วมันไปซ้ำกับเพจอื่น หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือ เราถ่ายทำคลิปเองทั้งหมดนะคะ แต่ว่าเราไปใช้เพลงประกอบจากพวก KineMaster YouTube หรือไปใช้เพลงที่มันติดลิขสิทธิ์เนี่ย เราก็จะโดนเนื้อหามีความเป็นต้นฉบับน้อย หรือถ้าเกิดใครไม่ได้อยู่ใน2เคสนี้นะคะ ก็คือใช้คลังเพลงจาก Facebook ถ่ายทำเนื้อหาเองทั้งหมดนะคะ แล้วก็ อาจจะใช้เสียงพากย์ของตัวเอง อาจจะไม่ได้ใช้เพลงประกอบนะคะ ก็ยังโดนความเป็นต้นฉบับน้อยอยู่ดี อันเนี้ยอาจจะเป็นข้อผิดพลาดของตัวระบบของ Facebook ในการที่ตรวจสอบวิดีโอนะคะ เพราะว่าเพจเราเนี่ยก็โดน ซึ่ง โดนแล้วเนี่ยมันไม่ยอมให้อุทธรณ์หรืออุทธรณ์ไม่ได้นะคะ หลายคนเนี่ยก็จะเครียดมากเพราะว่าโดนจำกัดรายได้ทั้งที่พยายามที่จะทำคลิปเพื่อสร้างรายได้นะคะ อยากให้หลายๆคนเนี่ยพยายามปล่อยวางกับตัวระบบนะคะ แล้วก็หันไปอัดคลิปเข้า YouTube ก่อนนะคะ อันนี้เนี่ยก็คือต้องรอมันปลดสถานะอย่างเดียว ซึ่ง วิธีการที่จะทำให้มันปลดสถานะได้และให้เพจเรากลับมาเขียวสดใส สร้างรายได้ได้นะคะ มันก็มีวิธีการ นะคะ ที่จะกลับมา อันนี้ก็เพิ่งกลับมานะคะ เมื่อวานนี้ประมาณวันที่ 7 ที่ 8 นะคะ ซึ่ง เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ อันนี้เนี่ยเห็นกราฟไหมคะ อันนี้ก็คือ 14 วันที่ผ่านมานะคะ กราฟเนี่ยจะขึ้นศูนย์ตลอดเลย เพิ่งมาดีดขึ้นช่วงประมาณวันที่ 4 ที่ 5 นะคะ กราฟดีดขึ้น แล้วเดี๋ยวเราจะให้ดูในรอบของไตรมาสนะคะ ก็คือเป็นเพจเนี้ย ซึ่งเราเนี่ยโดนปิดมาตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมเห็นไหมคะ กราฟเนี่ยดิ่งลงมาถึงศูนย์เลยนะคะ วิธีการจะดูว่าเราเนี่ยโดนจำกัดรายได้หรือเปล่าให้เราดูกราฟเป็นหลักนะคะ เห็นไหมคะ ขึ้นมาแล้วมาปลดสถานะให้เราตอนช่วงเดือนกุมภาพันธ์ประมาณวันที่ 6 ขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วก็ปิดนะ ปิด สร้างได้ประมาณ 2-3 วันก็ปิดนะคะ เหมือนระบบมันตีกลับไปเช็คว่าเอ้ยมันเป็นต้นฉบับน้อยหรือเปล่านะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าระบบในการตรวจสอบคลิปเนี่ยมันไม่ได้ 100% นะคะ หลายๆคนก็จะแบบ เหมือนเสียความรู้สึกเสียแรงที่ทำไปอะไรเงี้ย เราก็เลยคิดว่าอยากจะแนะนำว่าไม่อยากให้คุณเนี่ยหวังพึ่งแต่แพลตฟอร์มเดียวนะคะ ในการลงคลิปวิดีโอเนี่ยมันก็ยังมีแพลตฟอร์มของ YouTube เนี่ยในการสร้างวิดีโอสร้างรายได้ของครีเอเตอร์ได้ด้วย ตอนที่ รายได้ในส่วนของ Facebook เนี่ยมันปิดไปเนี่ยเราก็สามารถที่จะสร้างของ YouTube ได้นะคะก็จะไม่ได้กระทบมากนักนะคะซึ่ง YouTube เนี่ยเงื่อนไขมันก็คือ1,000 ติดตาม 4,000 ชั่วโมงใช่ไหมคะซึ่งจะแตกต่างจากโฆษณาใน stream ของ Facebook ที่เราใช้ 10,000 ติดตามแล้วก็ 30,000 วิวซึ่งมันจะบังคับเลยนะคะว่าวิดีโอที่ลง ในรอบที่ผ่านเกณฑ์เนี่ยจะต้องมีความยาว 3 นาทีขึ้นไป ค่ะกลับมานะคะในส่วนตรงนี้นะคะที่มันปลดสถานะให้ ก็คือกลับมาสร้างรายได้ได้เหมือนเดิม นะคะ ซึ่งมันจะขึ้นตรงนี้ว่าไม่มีการละเมิดลิขสิทธิ์แล้วก็ยอดเงินก็จะขึ้นปกตินะคะ ถามว่าทำยังไงทำไมถึง โดนปิดไปต้องประมาณ 3 เดือนนะคะถึงกลับมาสร้างรายได้ได้ อันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ยก็คือไม่ลงคลิปวิดีโอเลยนะคะก็คือโพสต์แต่รูปอย่างเดียวค่ะ พยายาม โพสต์รูปนะคะโพสต์รูปนะคะตลอด 3 เดือนเต็มแล้วก็มีสลับนะคะ ถ่ายทอดสด บ้าง นะคะถ่ายทอดสดถ้าเกิดใคร จะถ่ายทอดสดผ่าน ระบบ OBS ก็ได้นะคะหรือใช้มือถือของเราเนี่ยนะคะไลฟ์สดก็คือถ่ายวิดีโอสดๆเลยแต่ว่าพยายามนะคะพยายามที่ จะให้มันเกี่ยวข้องกับเนื้อหาที่เราทำเพจด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครเนี่ยเป็นพวกสายเกมอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหานะคะก็สามารถ stream เกมได้นะคะพยายามโพสต์ภาพนิ่งนะคะสลับกับถ่ายทอดสดอย่าทำให้เพจทิ้งร้างนะคะอย่าทำให้เพจทิ้งร้างพยายามให้กระตุ้นให้คนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมเรื่อยๆแต่เราไม่จำเป็นต้องลงคลิปเราจะลงคลิปก็ต่อเมื่อที่เราเนี่ยสามารถปลดสถานะนะคะในการ สร้างรายได้ได้นะคะอันนี้ก็เป็นวิธีการที่สามารถทำให้เพจของเราเนี่ยกลับมาสร้างรายได้ได้เหมือนเดิมนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะอุทธรณ์นะคะ ในกรณีเนื้อหาความเป็นต้นฉบับน้อยถ้าเพจของใครเนี่ยมีคำว่าเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะให้กดที่เรียนรู้เพิ่มเติมแล้วก็ติ๊กนะคะฉันได้อ่านและความเข้าใจแล้วก็ส่งตรวจสอบไปนะคะเขาก็จะ ตรวจสอบเพจให้นะคะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยส่งไปทางเนี้ยมันก็จะบอกว่าเราไม่สามารถคืนสถานะคุณได้นะคะซึ่งวิธีการที่จะทำให้เพจกลับมาเขียวเนี่ยก็อย่างที่บอกไลฟ์สดสลับโพสต์ภาพนิ่งอย่างต่อเนื่องนะคะเดี๋ยวมันก็กลับมาเขียวเองแต่ว่าต้องใช้เวลาซึ่งแต่ก่อนเนี่ยมันจะปลดไม่กี่วันแต่ตอนนี้มันใช้เวลาหลายเดือนเพราะว่าตั้งแต่ปี 2018 เป็นต้นมาเนี่ย นะคะก็เริ่มมีคนที่จะวิ่งเข้ามาหารายได้กับ Facebook เนี่ยเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆบางคนลงคลิปก็ไม่เขียวคลิปเป็นสีเทาโฆษณาไม่เข้าอะไรเงี้ยทุกอย่างคือต้องรอหมดนะคะแต่ถ้าไม่อยากหงุดหงิดกับ Facebook เราแนะนำให้ไปทำ YouTube เพราะว่า YouTube เนี่ยถ้าผ่านเกณฑ์เรียบร้อยแล้วเนี่ยโฆษณาเข้าทันทีคือไม่ต้องรอนะคะแล้วเวลามีปัญหาเนี่ยมันจะบอกเป็นคลิปว่าคลิปไหนคุณมีปัญหาแต่ถ้าเกิดเพจเนี่ยคุณจะเจอในลักษณะที่ ผิด 1คลิปนะคะ หรือตรวจสอบผิด1คลิปเนี่ยมันจะแบนทั้งเพจเลยนะคะ อันนี้ก็เอาให้เป็นความรู้เอาไว้นะคะ คือไม่จำเป็นต้องแชทสดกับเจ้าหน้าที่นะคะ ไม่มีประโยชน์อะไรนะคะ ระบบมันจะทำการปลดให้เองก็ต่อเมื่อที่มันตรวจสอบแล้วเพจนี้เนี่ยนะคะ เป็นสายขาวไม่ได้ทำผิดกฎชุมชนของมัน ไม่เคยโพสต์ภาพโป๊เปลือยอนาจารหรือ ภาพที่มันเป็นภาพสยดสยองหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือโพสต์เนื้อหาแนวหลอกลวงอะไรเงี้ย พวกนี้โดนแบนหมดแล้วเพจจะติดแดงติดเหลือง ไม่สามารถสร้างรายได้ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดใครมั่นใจว่า คลิปเนื้อหาของเราเนี่ยถูกสร้างสรรค์มาด้วยตัวเราจริงๆนะคะ เดี๋ยวเขาก็คืนสถานะให้ แต่ว่าจะช้านิดนึง อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดคุณไม่อยากเสียโอกาสเนี่ย แล้วอยากให้เพจกลับมาเขียวเร็วๆ ต้องโพสต์ภาพ แล้วก็ไลฟ์สดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่ามันจะปลดสถานะให้ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงฝากกด Subscribe ช่อง Animate ด้วยค่ะ